ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับผมช่องนนท์ไฟเตอร์นะครับ อ๋อเจอกันยามบ่ายครับ ป๋าหน่วยจัดหนักจัดเต็ม มีแต่ฝุ่นเลยครับรถโอ้มอมแมมหมดเลย นี่ก็ขุดจอมปลวกครับวันนี้ วันนี้ค่อนข้างวิ่งไกลครับ ก็รถดำ ไปกลับช้าหน่อย เดี๋ยวมาดูป๋าหน่วยใส่เยอะแค่ไหน เดี๋ยวพาไปชมความลั่นครับทางหนืดจัด วันนี้เจอทางหนืดครับวันนี้ โอ้ใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เออจัดเต็มครับป๋าหน่วย ใส่เยอะแท้เที่ยวนี้ โอ้ย แล้วผมจะไปไหวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันครับ อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เทครับ เดี๋ยวไปเจอกันตรงทางหนืดๆแล้วกันครับ เนาะ ให้ดูทางครับดูครับ นี่มันจะเป็นทรายครับทรายกระเดาเลย ลั่นอยู่นะตรงนี้ ทางวิ่งก็จะมีเกรดเดอร์ครับ คอยทำทางให้ตลอดครับ แล้วก็จะมีรถน้ำสเปรย์ เพื่อไม่ให้มีฝุ่นนะครับ นี่ก็เกรดเดอร์ก็ทำทางให้รอบหนึ่งแล้ววันนี้ ก็ทางก็พังเหมือนเดิม มียุบเป็นบางที่ครับ ค่อนข้างฝุ่นครับ ดูจากกระจกหลังเอา ตรงนี้ก็ค่อยๆหยอดครับ โยกแรงซะเหลือเกิน นี่ก็ทีมงานรถดำก็มารับตั๋วอยู่ตรงนี้ครับ จะมีพนักงาน คอยแจกตั๋วอยู่จุดนี้ครับ นี่เลย วันนี้ก็วิ่งยาวเลยครับ ก็ วิ่งเร็วไม่ได้ครับได้แค่เกียร์สามครับ ก็เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อ่ะรอชมจังหวะนี้ครับ มีลั่นแน่นอน ตรงนี้เขายังไม่บดอัดครับ ดินค่อนข้างเปียกหน่อย ที่เทก็มีทั้งสิบล้อมีทั้งหกล้อ เทกันจุดเดียวเลยครับวันนี้ อาจารย์ ฮะ เดี๋ยวเพื่อนเงี้ยเนาะ อาจารย์แจ็คครับ โอ้ ดับเลย ทางเละหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่รู้จะหลบตรงไหนได้ครับ โยกมากเลย ก็ฝั่งนั้นก็มีอีกชุดหนึ่งครับที่ออกมาเส้นนั้น ตรงนี้ก็ออกสามได้ครับตรงนี้ ตรงรถดำที่สิบล้อก็ สิบล้อที่เทตรงนี้ก็รับตัวข้างหน้านี้เลย ทีมที่ผมวิ่งอยู่ก็ไปรับอยู่ที่นู่นเลยครับทางออกบ่อ เคยมายืนยิ้มอะไรตรงนี้เนี่ย หน้างานที่เทก็จะมีแท็กเตอร์ครับ ดี ซี ก็จะมีสาวๆ คอยโบกครับ ครับเดี๋ยวผมกลับรถก่อนครับ อ่ะนี่ก็ถอย มาเทดินแล้วครับ ก็มีสาวๆเสื้อแดง คอยโบกครับ นูดับเลย ตรงที่เทรถค่อนข้างเยอะจัดครับ นี่ ใจเย็นลูกเพ่ วุ่นวายเลยครับที่เท เดี๋ยวให้ดูสาวครับ นี่เดินมาแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว นี่
มันบอกว่าร้านโทรศัพท์ด้วย
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ